หวัดดีจ้า ยายเม้า ชวนแซ่บมาแล้วบ่ได้อัดคลิปมาโดนเป็นปีแล้วมื้อนี้มากินยำกันมา ลุย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อ พากันเฮ็ดยำขายพี่น้องเฮ็ดของขายบัดนี้นั่งแต่เช้าเท่าแลงบ่ได้ขายเฮ็ดกินเองเลย
ป๊าดหนวดปลาหมึกแหมพี่น้อง
มีเวียกนั่งเว้าโทรศัพท์ซื่อ
แซ่บๆมานำกัน
หนวดปลาหมึกนะ
เสียงข่อยก็สิเข้า
ป๊าดวุ้นเส้นแม่คือยาวแท้
เอาแล้ว วุ้นเส้นก็บ่ตัดเด้อพี่น้อง
เอามันจั่งซี้ล่ะ
เอาจาน
คุณนะ ป๊าด
จานบ่
ซิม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 
ได้อาจารย์แม่
คุณนะ หนวดปลาหมึกหนวดปลาหมึก
แซ่บทั้งส้มทั้งเค็มทั้งหวาน
เห็นเบิดเลยบ่ เห็นเบิดเลยบ่
เห็นเบิดแล้ว
คือ ถ้าแม่สมัยขายของย่างสวน เข้ากล้อง
โควิดขายของพี่น้อง ขายได้อาทิตย์หนึ่งหรอก ลงทุนแบบ8,000
ได้800
<laughs> มื้อนี้ยังบ่ได้จักบาทมื้อนี้ได้40อยู่เนาะ มื้อนี้ได้40 บาทพี่น้องเอ้ย ก็ตั้งมันเถอะ ขายเพื่อนๆ
บ่มีซ้อน
กุ้งก็ซื้อตัวใหญ่ๆมาไปปากน้ำ ปลาหมึกก็สดๆ
บ่มีซ้อนบ่ บอกซ้อนมาบ่นะ
แซ่บ ให้กินเองแซ่บเอง
นั่ง
ขายบ่ได้ก็เฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ลง YouTube มาเป็นปีแล้วลงเนี่ย ลงปีละเที่ยก็ยังดีเนาะ
เป็นหยังอีกบัดนี้ ตายคือแห้งแท้วะ
นี่ก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้องบ่มีคนซื้อเนาะ มันเขาเจ้ายังบ่ฮู้ ขายเป็นเฮือนติดป้ายไว้หน้าบ้าน แก๊บแก๊บอิหยังนี่ล่ะ
ไลน์แมน
ไลน์แมนหลานพาเฮ็ด หลานว่าโอ้ฉันเพิ่นเฮ็ดขายดีดีฉัน พ่อยายเมาเฮ็ด แล้วเฮ็ดมาอาทิตย์หนึ่งมีไลน์แมนโทรมา เอา2กล่องเนาะแต่เดียวเนาะ
เที่ยเดียวหายเลยพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวหายไปเลย จักเสียไปไสก็บ่รู้
มีเสียงเพลงไหมบุ๊ ว้าว
เห็นไหม
ขายของอีกไปโอ้ยหามึง
ไปขายของ มุกมาอร่อยอร่อย เจ้าก็บ่ดีพี่น้อง พอแล้ว สอนบักข้างในเนี่ยข้างหน้า ยำยังก็อยากจะกินยำใจตัง มันยำไม่ค่อยได้ เข้ากันเข้ากันก็กะลำ แก้วหัวบ่ ยำรวมพี่น้องเอ้ยมีปลาหมึกมีกุ้ง ปลาหมึกกุ้งก็ไปซื้อพุ่นออกปากน้ำมันจังสดมันจังไม่ให้เลือกหลาย เอา มา
กุ้งเก่า
หืม
กุ้งเก่า
เผ็ดอยู่เนี่ย นั่งเบิดมือเบิดเว้น กุ้งนะ กระลำเหรอ ยำมันก็บ่กินผักหยังหลายอย่างเนาะพี่น้อง บ่คือตำบักหุ่ง ซื้อของมาอัดฟรีซไว้หลายๆปานนั้นนี่ก็ ขายของผู้ใดมาสั่งนำบ้านนำเรือนก็ขายไปพี่น้อง พอม่วนไปมื้อๆบ่อันได้ขายก็กิน เพราะบ่ได้ออกนอกบ้านดู๋ๆ ออกนอกบ้านบ่อยๆกลัวโควิด หลานพาเฮ็ดลง LINE MAN ลงหยังหั้นล่ะ เขาว่า เฮ็ดโลดเผื่อมันดีซั้นก็เลยเฮ็ดไปนำเขา เวลา เขาโทรมาสั่งทีก็แล่นก็มาสั่งตื่นเต้นหลาย อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้อง ขายของแล้วหลาน ขายขนมปังปิ้งหน้าบ้าน นั่งเอียงๆ ยากนำแต่โควิดเนาะ แต่แขวดีคือจะกิน ตรวจลงเลย เป็นหยังก็ยำยาก มือแหม เพชรฆาตบอกว่ามานั่งกินนำกัน
เนี่ย มือถือ เขา YouTube บ่ยาย
เห็นแต่มือ มืองามก็บ่ว่าดอกมือเหี่ยวๆกันๆแหมพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นแต่มือ มืองามแค่นั้นเนาะ ใส่หมูยอใส่ไส้กรอกพี่น้อง ปลาหมึกกุ้งสี่อย่าง แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ลูกค้าคือบ่ค่อยมาซื้อพุ่น
ร้านแบบที่สุด ตอนนี้เซ ร้านกับ
ตำใส่แบบ10กว่าหน่วยเนาะ คือบักพริกสั่งบักพริกมา ซื้อมาจากศรีสะเกษเนาะบักพริกบ่เผ็ดศรีสะเกษ
เข้าใจ
จักนาทีเหรอพี่น้อง10 นาทีแล้วเนาะ จำนี้แล้วจ้า ก็หายคิดฮอดกัน อยู่ดีมีแฮงแล้วจ้าสวัสดีจ้า